สวัสดีครับดื่มยูมิโกกันนะครับยูมิโกนี้นะครับ ของบริษัทยูมิพัฒน์คุกนะครับ ช่วยนะครับขับล้างสารพิษขับไขมันในเส้นเลือดเรานะครับ เราดื่มเข้าไป 5 นาทีนะครับ เพิ่มออกซิเจนในเลือดเรานะครับ 10 นาทีครับไปสร้างพิษในร่างกายเราตรวจหาสแกนร่างกายเราว่าร่างกายเรามีปัญหาตรงไหนนะครับ มันก็จะไปสแกนตรงนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้น 20 นาทีมันก็จะไปซ่อมทันทีเลยนะครับ ว่าร่างกายเรามีปัญหาตรงไหนมัน ก็จะไปซ่อมนะครับ 30 นาทีนะครับ ก็จะไป ขับพวกไขมันพวกคอเลสเตอรอลออกจากร่างกายเรานะครับ 1 วันทำให้เราหลับลึกนะครับ เพราะว่าในเมื่อว่าเลือดเราสะอาดแล้วเนี่ยมันทำหลับลึกนะครับ 7 วันทำให้ผิวเรามีออร่านะครับ 15 วันตับเราทำงานได้ดีนะครับ และหลังจากนั้น 30 วันต่อเนื่องกินไป 30 วันวันละซองนะครับ ต่อเนื่องเนี่ย 30 วันในสุขภาพดีทุกอย่างเลย ถ้า คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ กินได้นะครับ กินได้ จะเป็น เช้ากลางวันเย็นยิ่งดีนะครับ และช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงไวรัสกำลังระบาดนะครับ เราก็สามารถตัวนี้มันจะ ช่วยนะครับ ช่วยยับยั้งได้นะครับ คือต่อต้านไม่ให้ ตัวไวรัสเนี่ยเข้ามาในร่างกายเราได้นะครับ ตัวนี้นะครับมันมี ผลไม้รวมทั้งหมด 60 ชนิดนะครับ ถ้าเรากินซองหนึ่งเท่ากับว่าเราทดแทนการออกกำลังกาย 25 นาที หรือเท่ากับว่าเรากินซองนี้ซองเดียวเท่ากับว่าเรากินน้ำผลไม้ 20 ลิตรเลยนะครับ ก็วิธีชงก็ง่ายๆนะครับ บางทีนะครับ เราหากรรไกรไม่ได้นะครับ มันก็มีรอยฉีกอยู่ตรงนี้นะครับ รอยฉีก ถ้าเรา หันมาอย่างนี้ครับ มันจะมีตัวยูมิโกอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็พลิกมาปุ๊บมันจะมี รอยปะอยู่ตรงนี้ครับ รอยบากไว้ตรงนี้ครับ มันก็แล้วก็ฉีกได้เลยนะครับ ฉีกได้เลยนะครับฉีกแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ ใส่เลยเทลงแก้วนะครับ ก็เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ ชง เราจะใช้ช้อนคนหรือว่าจะใช้ น้ำสีชมพูนะครับ ใช้หลอดดูดก็ได้ อร่อยครับ กินเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมี ออกเปรี้ยวอมหวานอยู่ในตรงลิ้นเราเนี่ยนะครับ แล้วก็ เติมออกซิเจนในเลือดเรานะครับ เลือดเราที่ มีพิษ มีสารพิษ มีสารเคมีในร่างกายเรา มันก็จะไปขับไปดีท็อกออกนะครับ ไปดีท็อกเลือดออกนะครับ ก็ ช่วงครับโควิดนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะครับโดยการ ออกไปข้างนอกโดยการสวมแมสนะครับโดยการสวมแมสหน้ากากเพื่อป้องกันฝุ่นป้องกัน โรคติดต่อที่ บางทีเขาไป ไอจามใส่เราเนี่ยก็คือมันก็จะช่วยทำให้เราได้ 100% นะครับและทีนี้เวลาเราจะออกข้างนอกนะครับเราก็มีเจลของอะโลเวล่านะครับตัวนี้ก็คือสามารถล้างได้เลยนะครับ เวลาเราไปข้างนอกนะครับ คือผม เช้าๆนะครับ ผมก็กินยูมิโกเพื่อป้องกันภายในร่างกายของเรานะครับ แต่ไปข้างนอกนะครับ เวลาออกไปข้างนอกไป ขายของอย่างเงี้ยออกไปขายของนอกอันนี้ก็เราก็ ใช้เจลล้างมือล้างวิธีล้างนะครับ ก็คือล้างภายใน 20 นาทีเนี้ยให้เชื้อมัน โรคแต่มันตายนะครับ เพราะว่าอะโลเวล่าตัวนี้นะครับยูมีเจลอะโลเวล่าเนี้ยก็คือว่า มันมีที่พิเศษกว่าเขาก็คือมันจะมีวิตามิน3ช่วยถนอมมือครับ แล้วก็มีว่านหางจระเข้นะครับ เข้แล้วมีส่วนผสมของหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสด้วยครับทำให้หอมนุ่มมือนะครับ ถ้าเราใช้เจลตามท้องตลาดทั่วไปบางทีนะครับ มันก็ไม่ได้ถนอมมือเรานะครับ บางที ลองใช้ยูมีอะโลเวล่าเราดูนะครับครีมเจลนะครับ ท่านจะติดใจนะครับ ก็ถ้า สนใจนะครับ สนใจเวลาไปใช้ก็ 095 นะครับ 981 3162 นะครับ โค้ชวุฒินะครับ